เรื่องย่อละคร คนละขอบฟ้าตอนจบ ที่โรงพยาบาล ปานธงเดินตามมา เห็นเพื่อนปิดหน้าร้องไห้ ก็ถอนหายใจเดินมานั่งข้างๆ แล้วเอื้อมมือจับไหล่ไว้ แกไม่รู้เมียท้อง ชินภัทรเงยหน้าขึ้น ปาดน้ำตาทิ้ง ส่ายหน้า เมียฉันต้องเกลียดฉันมาก เพราะตอนนี้ฉันคง เกลียดตัวเองเลย อย่าคิดมากสิวะ แกไม่ได้ตั้งใจ ใช่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันใช้แต่อารมณ์ ฉันไม่มีเหตุผล ฉันพูดแต่จะเปลี่ยน แล้วฉันก็ไม่เคยทำได้ ชินภัทรเสียใจมาก ตอนนี้เขาสำนึกได้แล้วจริงๆ ชินภัทรกับปานธงเปิดประตูห้องคนไข้เข้ามา อาภานั่งจับมือชนิกาที่นอนหน้าเศร้าไว้ ทั้งคู่หันมอง ชินภัทรแวบหนึ่งแล้วเมินหน้าหนี ผมเสียใจ ชินภัทรเข้ามาจับมือชนิกาอีกครั้ง เธอดึงมือออกไม่ให้จับ ลูกของเรา อาภาพูดแบบไม่มองหน้า ชนิกาต้องการพักผ่อน ปานธงมอง ชินภัทรเห็นใจ ชินภัทรทำได้เพียงก้มหน้าสำนึกผิด ทั้งแม่ทั้งเมียเห็นเขาเป็นอากาศธาตุไม่มองแม้แต่หางตา หลายวันต่อมา ชินภัทรที่คิดว่าเขาเป็นคนทำชนิกาแท้งลูก โศกเศร้า จุดธูปไหว้พระ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาดลบันดาลให้ลูกที่เสียไปกลับมาเกิดเป็นลูกของข้าพเจ้าอีกครั้ง ปานธงว่าคนเราหากมีวาสนาต่อกันก็ได้มาเกิดร่วมกัน ต่อไปฉันจะพยายามทำบุญให้มากๆ ปานธงเห็นใจเพื่อนมาก วันเผาศพ สันสนี ชนิกากับอาภาช่วยกันเตรียมดอกไม้จันทน์ ชนิกาถาม ติดต่อพ่อแม่สันสนีได้หรือยังคะ ชินภัทรมานั่งด้วย อาภากับชนิกาไม่มอง ถามทางญาติญาติพ่อสันไม่มีใครรู้พ่อสันอยู่ไหน ส่วนแม่สันไม่มา เขาว่าลูกสาวเขาทางโน้นผ่าตัดต้องอยู่เฝ้า ทำบุญร้อยวันเขาจึงจะมาได้ งานศพลูกยังไม่มา เข้าใจเลยค่ะ ตลอดชีวิตสันต้องเจออะไรบ้าง ต้องอ้างว้างแค่ไหน ชนิกาสงสารเพื่อน ชินภัทรว่าทั้งชีวิตสันมีแต่เรา มีพวกเราส่งสันขึ้นสวรรค์ก็พอ อาภาบอกชนิกา เอาดอกไม้จันทน์ไปวางบนเมรุเถอะชนิกา คุณแม่ยกอันนี้นะคะ เบาหน่อย ผมยกเอง ชินภัทรยกพานดอกไม้จันทน์ ชนิกากับอาภาดึงพานคืนมา ชินภัทรมองแม่กับเมียเดินลงศาลา ทั้งคู่ทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน ปานธงจัดพวงหรีดหน้าโลง อาภากับชนิกายกพานดอกไม้จันทน์ขึ้นมาวางให้ครับ ขอบใจนะปานธงที่มาช่วยงาน ป้า อาภากับชนิกาเดินลงเมรุ เดินดี ๆ ชนิกา เมื่อเช้านี้เกือบลื่นในห้องน้ำที่บ้านค่ะ ต้องระวังให้กระทบกระเทือนอีกไม่ได้ อาภาเตือน นิให้ป้าแสงซื้อแผ่นยางกันลื่นมาปูในห้องน้ำค่ะ เวลาเข้าห้องน้ำห้ามล็อกประตู เกิดลื่นล้มได้เข้าไปช่วย ค่ะคุณแม่ ปานธงได้ยินอาภากับชนิกาคุยกันอย่างกับชนิกายังท้องอยู่ ปานธงสงสัย พิธีฌาปนกิจศพใกล้เริ่ม แขกมากันพอสมควร พัธนินเศร้ามาก ไม่พูดไม่จา อามีนากับรจนามางาน อามีนาหน้าตาเป็นทุกข์สำนึกผิด มีนมาขออโหสิคุณสันและทุกๆคนค่ะ ทุกคนรอฟังอามีนา มีน อามีนาไม่กล้าพูด กลัวปฏิกิริยาตอบกลับจากทุกคน รจนาพยักหน้าให้ลูกสาวสารภาพผิด มีนผิดไม่ได้ท้องกับพัธนิน ทุกคนยกเว้นพัธนินกับชนิกาตกใจ ชินภัทรถาม น้องมีนหลอกพวกเราทำไม มีนจำเป็นค่ะ มีนต้องการหาพ่อให้ลูกในท้อง อาภาโกรธมาก จำเป็นเหรอ เห็นแก่ตัวต่างหาก ความเห็นแก่ตัวของเธอมันฆ่าคนถึงสองคน เธอทำให้หลานฉันตาย มีนขอโทษค่ะ มีนเสียใจ อาภา ฉันกับลูกเสียใจมาก เธอจะลงโทษเราสองคนยังไงก็ได้ เรายอมทุกอย่าง ฉันคงลงโทษอะไรพวกเธอไม่ได้ ลูกสาวเธอไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แต่อามีนาทำสิ่งที่คนเป็นมนุษย์ไม่สมควรกระทำ กรรมที่เธอทำมันจะสนองเธอเอง เธอจะต้องอยู่กับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ทรมานยิ่งกว่าติดคุก รจนาพาลูกสาวเธอกลับไป หวังว่าฉันจะไม่เห็นเธอสองแม่ลูกอีก ทุกคนในงานมองสองแม่ลูกด้วยสายตาชิงชัง อมีนากับรจนาไม่กล้าสบตาใคร ละอายแก่ใจอย่างที่สุด สองแม่ลูกประคองกันกลับ พิธีวางดอกไม้จันทน์เป็นไปอย่างเศร้าสลด พัฒนินขึ้นวางดอกไม้จันทน์เป็นคนสุดท้าย ชินภัทรเอ่ย ผมขอโทษนะครับ คุณพัฒนิน พัฒนินพยักหน้ารับคำขอโทษชินภัทร ทุกคนทยอยลงจากเมรุให้พัฒนินล่ำลาศันสนีย์ลำพัง สัน เราจากกันชั่วคราว สักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน พัฒนินมองรูปสันหน้าโลง อาลัยอาวรณ์ บ้านรจนาสองแม่ลูกกลับถึงบ้านน้ำตาหมองหม่น คุณแม่คะ อามีนาก้มกราบเท้า มีนขอโทษลูกเลวคนนี้ไม่สมควรเกิดเป็นลูกของคุณแม่เลย กรรมที่มีนทำคงเป็นคุกขังใจมีนจนวันตาย แม่ให้อภัยมีน แต่มีนต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะลูก มีนกำลังจะเป็นแม่คนแล้ว มีนทำผู้หญิงคนหนึ่งตาย ชีวิตย่อมมีบททดสอบเสมอ มีนทำพลาดไปวันนี้ก็ใช้มันเป็นบทเรียนสอนชีวิตลูกตัวเอง สอนลูกที่เกิดมาค่ะ มีนจะสอนลูกให้เป็นคนดี อย่าทำเหมือนแม่เขา ทำผิดแล้วสำนึกได้ แม่ภูมิใจในตัวมีนนะลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรมีนจะมีแม่อยู่ข้างเสมอ มีนจะเป็นแม่ที่ดีของลูกและเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ค่ะ สองแม่ลูกกอดกัน ที่วัดแขกกลับกันหมด พัฒนินยืนมองเมรุที่ร่างศันสนีย์กำลังถูกเผา กลับบ้านลูก พรุ่งนี้เราเก็บกระดูกแต่เช้า เมื่อสูญเสียเราถึงรู้ คนคนนั้นมีค่ากับเรามากแค่ไหน ความทะเยอทะยานทำให้พัฒนินกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว สนใจแค่ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่เคยสนใจว่าสันต้องการอะไร ความทะเยอทะยานเป็นสิ่งดี แต่ถ้ามีเกินพอดีก็กลายเป็นหลงผิด พัดรู้พ่อกับแม่ไม่อยากย้ายไปอยู่อเมริกา พ่อกับแม่อายุมากแล้ว ญาติพี่น้องก็อยู่ทางนี้หมด เราจะอยู่เมืองไทยด้วยกันครับ ธุรกิจของพัดทางนู้นล่ะ พัดจะขายให้หุ้นส่วน พัดจะอยู่ดูแลพ่อกับแม่ที่นี่ แล้วก็จะมาเยี่ยมสันบ่อยๆ พัฒนินหันมองเมน ขอบคุณนะสัน สันทำให้พัดค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต พัฒนินยืนมองเมนด้วยความโศกเศร้า อาดุล อาทิตย์ถัดมาชินภัทรอยากควบคุมอารมณ์ตัวเองได้จึงปรึกษาจิตแพทย์ก่อนที่จะไปเข้าคอร์สบำบัดอารมณ์โกรธ ชินภัทรเข้าคอร์สกิจกรรมบำบัดกับคนอื่นถึงตาชินภัทรแนะนำตัว เล่าสาเหตุที่เขาเข้าคอร์สบำบัด ชื่อชินภัทรครับ ผมโกรธง่าย ขี้โมโห ไม่มีเหตุผล เวลาไม่พอใจอะไรก็ทำตัวแย่ๆ จนผมทำให้เมียแท้งลูก ผมทำลูกตัวเองตาย ชินภัทรน้ำตาซึม ผู้เข้าร่วมบำบัดเข้ากอดปลอบชินภัทรให้รู้สึกดีขึ้น ชินภัทรเดินอยู่ วัยรุ่นสองคนเดินสวนทางมา หยอกล้อกัน ผลัดกันเล่น จนเซมาชนชินภัทรเข้าเต็มๆ ชินภัทรตาวาวขึ้นเหมือนจะโกรธ แต่แวบเดียวก็เปลี่ยนเป็นยิ้มให้ไม่ถือสา เพื่อนในคอร์สจะต่อยกัน ชินภัทรช่วยห้าม แล้วพูดให้สติเพื่อนร่วมคอร์สให้ใจเย็น ให้หายโมโหวันสุดท้ายของคอร์สบรรยายครึกครื้นกว่าวันแรก ชินภัทรและเพื่อนร่วมคอร์สพูดคุยหัวเราะเฮฮา สีหน้าชินภัทรดูภูมิใจในตัวเอง เขาทำได้แล้ว วันใหม่ ชนิกาปั่นไข่ขาวทำอาหารให้พ่อ ชินภัทรยิ้มชื่นมา ชนิกา ผมจบคอร์สบำบัดอารมณ์แล้ว ชนิกาเปิดเครื่องปั่น กลบเสียงชินภัทร ชินภัทรรู้สึกตัวเองใจเย็นขึ้นเยอะ ช่วยด่าว่าผมหน่อยเถิด ให้ผมรู้สึกมีตัวตนในสายตาคุณ ชินภัทร ชิน ชนิกาตบหน้าชินภัทร รู้สึกมีตัวตนหรือยังคะ ชินภัทรคนใหม่ไม่โกรธ แต่ได้แต่แก้มข้างที่โดนตบ ป้าแสงทำหน้าบึ้งตึง เอาไข่ขาวปั่นใส่ถุงฟรีซทีนะคะป้าแสง นี้จะขึ้นไปดูแลพ่อ ชนิกาเอาถุงน้ำฟรีซไปด้วย เฮ้อป้าแสงครับ ที่คุณพ่อจะช่วยให้ชนิกายกโทษให้ผม อันนี้คุณชินภัทรต้องคุยกับท่านเองค่ะ ชินภัทรเจื่อน ป้าแสงก็โกรธเขา ชนิกากับป้าแสงจัดแจงให้สุวัฒน์กินอาหารทางสายยาง ชินภัทรสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาอยู่แต่ในบ้านอุดอู้ ผมจะพาคุณพ่อออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างนะครับ สุวัฒน์กระพริบตาสองครั้ง อยากขึ้นเหนือหรือล่องใต้ครับคุณพ่อ ชนิกาว่ากระพริบตาสองครั้งคุณพ่อไม่ไป ทะเลบ้านผมสวยนะครับคุณพ่อ จะพาคุณพ่อ นั่งเฟอร์รี่ไปเกาะสมุย สุวัฒน์กระพริบตาถี่ ถามด้วยจ้องชินภัทรอย่าโกรธ ชินภัทรเลยไม่กล้าตอแยอีก คุณล่ะ อยากไปไหนไหม ไม่ค่ะ คุณชินภัทรหมดมุกง้ออะไรชนิกาก็ไม่เอา ลงไปเอาถุงน้ำฟรีซในครัวให้ทีค่ะ ได้ๆผมไปเอาให้ ชินภัทรดีใจที่ชนิกาใช้ไปหยิบของ ถึงหน้าห้องพอเข้ามาชินภัทรก็นึกได้ถุงน้ำฟรีซก็เอามาแล้วนี่อยู่นา ชินภัทรจะกลับเข้าห้องประตูล็อกชนิกาหาเรื่องไล่ออกมานั่นเอง ปานธงนั่งแท็กซี่มาบ้านชินภัทรหอบของถุงใหญ่ลงมา ชินภัทรกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน แปลงกายเป็นคนสวนแล้วเหรอวะ หมอให้อะไรที่ทำแล้วสบายใจฉันเลยปลูกต้นไม้ แล้วเป็นไงละวะ ฉันมั่นใจว่าฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้ว แต่เมียฉันยังโกรธอยู่เลยว่ะ สู้ๆเพื่อน ฉันมางานแต่งเพื่อนที่กรุงเทพ เลยแวะมาดูแกสักหน่อย แกโอเคก็ดีแล้ว งั้นฉันไปเยี่ยมคุณนิดต่อละ ซื้อของบำรุงมาฝากเยอะเลย ถ้าแล้วก็มีมะขามกวนเจ้าอร่อยที่สุราษฎร์มาฝากด้วย คุณนิดโทรไปบอกป้าวาดว่าอยากกินมาก ปานธงมองของฝากในมือ ปากก็พูดไปเรื่อย ไม่ทันคิด เยี่ยมเมียฉัน เมียฉันเป็นอะไร ปานธงนึกได้ เยี่ยมที่ว่าหมายถึงเยี่ยมเยียนทักทาย แล้วทำไมต้องซื้อของบำรุง แล้วทำไมต้องอยากกินมะขามกวน ก็ก็คุณนิจะได้ร่างกายแข็งแรง แล้วอยากกินมะขามกวนแปลกตรงไหนวะ แกไม่ต้องสงสัยอะไร คุณนิปกติทุกอย่างจริงๆ แต่ท่าทางปานธงมีพิรุธสุดๆ หลบหน้าหลบตา ชินภัทรมองสงสัยมาก แท็กซี่ที่แกนั่งมาไปแล้ว ฉันขับไปส่ง เออไม่ต้อง ฉันไปล่ะ ปานธงรีบไปกลัวโดนชินภัทรซักไซ้ ชินภัทรดูข้องใจสุดๆ หน้าบ้านชนิกา ชินภัทรแอบดูปานธงที่ทำตัวลับๆ มีเลศนัยชอบกล ในบ้านทุกคนกำลังคุยกันอารมณ์ดีสดชื่น นี่ครับมะขามกวนที่คุณนิอยากกิน ส่วนนี่อาหารบำรุงครับ ชนิกาหยิบถุงมะขามกวนขึ้นมายิ้มดีใจ ขอบคุณมากนะคะ เคยกินตอนอยู่สุราษฎร์ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงอยากกินมาก แถมอยากกินเจ้านี้ซะด้วย อยากเจ้าอื่นก็ไม่อยากกิน ป้าแสงว่าคนแพ้ท้องก็แบบนี้แหละ อยากกินอะไรแปลกๆ อาภายิ้มแย้ม นี่ถือว่าปกติแล้วนะ บางคนอยากกินดินก็ยังมีเลย ปานธงถาม แล้วนี่รู้ยังไงครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยังค่ะ อาภาหันไปคุยกับสุวัฒน์ คุณสุวัฒน์อยากได้หลานสาวหรือหลานชายคะ ดิฉันอยากได้หลานสาว ชนิกาว่า คุณพ่อก็ชอบเด็กผู้หญิงค่ะ สุวัฒน์กระพริบตากับอาภาหนึ่งครั้งว่าอยากได้หลานผู้หญิง หน้าบ้านชินภัทรยังจับต้นชนปลายไม่ถูก แม่เขาคุยเรื่องหลาน เด็กผู้หญิง ป้าแสงถาม ห้องเด็กอ่อนล่ะคะ จะทำเมื่อไหร่ ให้ช่างมาทำ คุณชินภัทรก็รู้สิคะว่าลูกยังอยู่ นี้ไม่ได้แท้ง ชินภัทรเข้ามาบ้าน ทุกคนเงียบสนิท ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทุกคนรวมหัวกันหลอกผม ชินภัทรคะ พวกเรา ชินภัทรไม่โกรธ แค่ตัดพ้อต่อว่า คุณรู้ไหมว่าผมทรมานมากแค่ไหน เจ็บปวดเท่าไรที่ต้องอยู่กับความรู้สึกผิดที่ทำให้เมียเจ็บ ทำให้ลูกตาย ชินภัทรต่อว่าเสร็จก็ออกไป ชนิกาจะตาม อาภาว่าปล่อยไปก่อน ชนิกาดูกังวลมาก อาภาดูนิ่งกว่าเยอะ เพราะนี่คือสิ่งที่อาภาต้องการ ชินภัทรอาจจะเสียใจ แต่นี่คือบทเรียนให้เขาได้รู้ว่าการใช้แต่อารมณ์มันทำให้เกิดผลร้ายอะไรบ้าง ถ้าไม่โกรธ ถ้าไม่โดนแบบนี้ ชินภัทรก็คงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ อาภากลับถึงบ้าน คนใช้เอากระดาษโน้ตมาให้ บอกว่าชินภัทรฝากให้ อาภาอ่านกระดาษโน้ตต่อจนกระดาษโน้ตจบ รีบโทรหาชนิกา ชนิกา ชินภัทรทิ้งโน้ตไว้ เขากลับใต้ไปแล้ว เช้าวันถัดมาชนิกากำลังจะกลับสุราษฎร์ ป้าแสงเข้าบ้านมาบอกว่าแท็กซี่มาแล้ว กลับสุราษฎร์คราวนี้นี้คงอยู่เป็นเดือน ทิ้งบ้านทางนั้นมานานค่ะ คุณนี้จะขึ้นมาคลอดลูกที่กรุงเทพหรือคลอดที่สุราษฎร์คะ ปรึกษาคุณชินภัทรก่อน พวกเรารวมหัวกันหลอกคุณชินภัทรต้องโกรธน่าดู เท่าที่เห็นเขาใจเย็นลงเยอะนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงอาละวาดไปแล้ว นี้ไปนะคะคุณพ่อ รักคุณพ่อมากค่ะ ชนิกาหอมแก้มลาพ่อแล้วหิ้วกระเป๋าออกไป อนันต์ไปรับชนิกาจากสนามบิน ป้าวาดกับปาหนันรีบมาต้อนรับนายหญิงของบ้าน ต๊ะเอ๋ ตะเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ ยังไม่รู้เลยจ้ะ ฉันยังไม่ได้ตรวจ ป้าวาด ป้าจองเลี้ยงลูกคุณนี้นะคะ คุณชินภัทรล่ะจ๊ะ เจ้านายหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้า เริ่มออกจากบ้านไม่รู้ไปไหนค่ะ ชนิกาโทรเข้ามือถือชินภัทรไม่รับโทรศัพท์แสดงว่ายังโกรธ อนันต์บ่น เป็นผมโดนหลอกอย่างนี้ก็โกรธครับ นิรู้ค่ะ เขาไปไหนคะ คุณอนันต์ เมื่อวานให้ผมไปส่งที่บ้านคุณปานธงครับ บ้านปานธง ปานธงบอกชนิกาหมอนั่นมากินข้าวบ้านผม ส่วนไปไหนต่อก็ไม่รู้ครับ ชนิกาไม่เชื่อ คู่หูคู่ซี้บัดดี้เพื่อนตายไม่รู้ได้ไงคะ ปานธงตะโกนเรียกน้อง ปา คุณนี้มา ปริชัดออกมาจากครัวยินดีด้วยค่ะว่าที่คุณแม่คนใหม่ขอบคุณค่ะ ปานธงว่า เมื่อวานชินภัทรพูดว่านะ ปาปางงคืออะไร ชินภัทรบังคับพี่ให้รับปากน่ะ อ๋อ พี่ชินภัทรห้ามพี่ธงไม่ให้บอกคุณนี้ว่าชินภัทรหนีไปไหน ปานธงต่อ แต่ไม่ห้ามใบ้ ปานธงยิ้มให้ชนิกา ปานธงมาส่งชนิกาที่รีสอร์ทแถวเขื่อนเชี่ยวหลาน หมดหน้าที่ผมแค่นี้ที่เหลือเคลียร์กันเองครับ ชนิกาชวนอยู่เที่ยวด้วยกันต่อสิคะ ไม่ดีกว่าครับ คุณนี้ไปรับ ไปปรับความเข้าใจกับชินภัทรเถอะครับ ผมขออวยพรให้คุณนี้มีความสุข คุณปานธงค่ะ สักวันฟ้าจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณ ปานธงยิ้มขอบคุณชนิกา ชนิกาไปถามพนักงาน คุณชินภัทรรออยู่ห้อง คุณชินภัทรอยู่ห้องไหนจ๊ะ ออกไปตั้งแต่เช้ายังไม่กลับมาครับ ดึกมากชินภัทรยังไม่กลับรีสอร์ทพนักงานเริ่มปิดไฟที่ไม่ใช้ นั่งรอเป็นเพื่อนชนิกา ฉันอยู่คนเดียวได้ไปนอนเถอะ ชนิกาโทรหาชินภัทรฝากข้อความ คุณชินภัทรหายโกรธฉันเถอะนะคะ ฉันมาง้อคุณถึงที่นี่เลยนะ ฉันพาลูกของเรามาด้วย กลับมาหาฉันหาลูกนะคะ คิดถึงคุณค่ะ ชนิกา รอ ไม่มีวี่แววชินภัทรกลับ เช้าวันถัดมาชินภัทรชนิกาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เปิดประตูเห็นกระดาษโน้ตวางบนพื้นหน้าประตู หญิงสาวหยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน บทลงโทษแรกเดินไปที่จอดรถห้ามวิ่งระวังลื่นล้ม เป็นห่วงลูกในท้อง ชนิกายิ้มแฉ่ง ชนิชินภัทรรอเธออยู่ที่จอดรถ ชนิกามาที่จอดรถมองหาชินภัทรมีแต่รถเขาจอดอยู่ พนักงานเอากุญแจรถมาให้ชนิกา คุณชินภัทรเข้ามาเมื่อเช้ามืดฝากไว้ให้ครับ ให้กุญแจรถทำไม ชนิกาลองไขเปิดรถเจอกระดาษโน้ตแผ่นที่สอง บทลงโทษที่สองให้ขับรถมาเขื่อนเชี่ยวหลาน ชนิกาขับรถมาจุดชมวิว พอถึงจุดชมวิวตามหาผมให้เจอ ชนิกามองหาชินภัทรไม่เห็น เล่นเกมอะไรของเขา ชินภัทรโผล่มาข้างหลังเล่นเกมแก้แค้นคุณภรรยาจอมแสบ แผนคุณแม่ล่ะ ฉันเป็นแค่ลูก ฉันเป็นแค่ลูกคู่ มาถึงบทลงโทษที่สาม ชินภัทรหยิบแหวนแต่งงานของชนิกาออกมา ต้องสวมแหวนแต่งงานตลอดชีวิต ต่อไปนี้ห้ามถอดอีกเด็ดขาด ยินดีรับบทลงโทษค่ะ ชินภัทรสวมแหวนแต่งงานให้ชนิกา แหวนแต่งงานต้องมีสองวงค่ะ ชนิกาเอาแหวนแต่งงานมาให้ชินภัทร ชินภัทรปลื้มมาก ชนิกาบรรจงสวมแหวนแต่งงานให้ชินภัทร ทั้งคู่มองตากันหวานซึ้งก่อนที่ชินภัทรจะจูบหน้าผากชนิกา ชนิกาเดินจูงมือกับชินภัทร คุณชินภัทรคะ ฉันอยากมีชีวิตคู่ที่สงบสุข ต่อไปเราจะไม่ทะเลาะกันนะคะ แต่คอนเซปต์คู่รัก เราจูบแล้วจบ ก่อนจูบต้องทะเลาะ ไม่ทะเลาะก็ไม่ได้จูบสิ ชนิกาเริ่มตาขุ่น ถ้าอยากจูบต้องทะเลาะ ถูกต้อง เหตุผลฟังขึ้นมากค่ะ ชนิกาตีแขนชินภัทรด้วยอารมณ์หมั่นไส้ ชินภัทรยิ้มระดมจูบชนิกาเป็นการใหญ่ ชนิกาหลบเป็นพัลวัน พอแล้วค่ะ ชวนทะเลาะไง เดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนเป็นจูบแล้วตบดีไหมคะ ชินภัทรเลิกแกล้งจูบ จูบแล้วจบนะชนิกา จบที่เราสองคน สามคนต่างหากค่ะ ยังมีเจ้าตัวเล็กในท้องอีกคน ชินภัทรมองท้องชนิกาแล้วดึงเธอมากอดอย่างอบอุ่น เห็นวิวเขื่อนเชี่ยวหลาน